สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูจอยอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้เรามาอยู่ในบทที่2นะคะที่ชื่อบทว่าอะตอมอารามยามรุ่งอรุณนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนในเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมีตัวชี้วัดที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะมีอยู่1ตัวชี้วัดนะคะคือเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อนะคะแล้วก็ตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเด็กๆจะได้ทั้งหมด3ตัวด้วยการหากเรียนรู้ในเรื่องวันนี้นะคะข้อที่1เด็กๆสามารถเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บัตรคำสั่งตรวจหาข้อผิดพลาดแล้วก็สามารถแก้ไขโปรแกรมได้นะคะ ข้อ2มีความรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บัตรคำสั่งการตรวจหาข้อผิดพลาดแล้วก็สามารถแก้ไขโปรแกรมได้อีกเช่นกันค่ะ และข้อ3เด็กๆจะเป็นคนช่างสังเกตช่างคิดช่างสงสัยและก็เป็นผู้มีความกระตือร้นในการแสวงหาความรู้ค่ะ ก่อนจะ เรียนเราจะมาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันนะคะคุณครูจะให้เด็กๆช่วยนับดินสอพร้อมกับปรบมือตามจำนวนดินสอที่คุณครูจะนำมาขึ้นให้ดูนะคะมีทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะคะมาเตรียมความพร้อมก่อนสร้างสมาธิดูซิว่าเราจะทำถูกหรือเปล่านะคะ ข้อที่1มีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะ ทั้งหมด3แท่งถูกต้องค่ะเราจะเริ่มจากการนับไปพร้อมกันนะคะแท่งที่1แท่งที่2และแท่งที่3เพราะฉะนั้นเราต้องปรบมือกี่ครั้งคะ3ครั้งพร้อมกันค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆมาดูข้อต่อไปกันนะคะ มีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะลูก นับพร้อมกันนะคะ1 2 3 4 5เพราะฉะนั้นเราต้องตบมือกี่ครั้งคะ5ครั้งตบมือพร้อมกันค่ะ ที่การตบมือ5ครั้งเราจะมีจังหวะสักเล็กน้อยนะคะ มาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ มีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะโอ้มันเพิ่มขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากการ นับก่อนนับดินสอเป็นอันดับแรกเป็นขั้นตอนแรกนะคะมานับพร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ไม่ต้องดินสอไม่ทั้งหมด10แท่งตบมือยังไงตบมืออย่างนี้ค่ะ 10 แท่ง เด็กๆคงบอกอุ้ยครูขาทำไมมันง่ายจังเลยนะคะ แต่เด็กๆเรียนรู้อะไรบ้างไหมคะ ผ่าน 3 ข้อที่ผ่านมา มีขั้นตอน มีกำลังมีวิธียังไงในการที่เราจะออกมาสามารถตบมือได้ถูกต้อง ค่ะมีไหมคะ ขั้นตอนแรกเราเริ่มจากการนับดินสอก่อน จากนั้นพอเราได้รู้คำตอบของดินสอแล้วจำนวนดินสอแล้ว เราค่อยมาปรบมือตามจำนวนที่เราได้ หากเราเจอดินสอข้อที่มันเยอะกว่านี้ หรือคุณครูให้โจทย์ที่มามากกว่านี้ นะคะ เด็กๆไม่สามารถมองในครั้งเดียวได้ เด็กๆอาจจะตอบผิดหรือตบมือผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากขั้นตอนของการนับดินสอก่อนนะคะ เราต้องวางแผนการทำงานเป็นขั้นตอนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะคะ มาเรียนรู้กันเลยค่ะ การเขียนโปรแกรมวันนี้หัวใจสำคัญคือเรื่องของการเขียนโปรแกรม เด็กๆคงบอกโอ้ทำไมการเขียนโปรแกรมมันดูห่างไกลตัวจังเลย มันดูยากจังเลย จริงๆไม่ยากนะคะ เราสามารถเขียนโปรแกรมฝึกเขียนโปรแกรมได้ตั้งแต่ตัวเล็กๆ อายุน้อยๆนะคะ โตขึ้นไปหากใครมีความสามารถหรือมีความสนใจเกี่ยวกับสายวิชาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ต้องการจะเขียนโปรแกรมเด็กๆก็จะสามารถดำเนิน วิชาชีพต่อไปได้ไม่ยากนะคะ การเขียนโปรแกรมคืออะไรนะคะ การเขียนโปรแกรมคือการเขียนคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามขั้นตอนที่เราวางแผนเอาไว้ สามารถเขียนโปรแกรมได้ทั้งหมด 2 วิธี วิธีแรกคือการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่ง ซึ่งเราจะเรียนกันต่อไปในวิดีโอนี้นะคะ และ 2 คือการเขียนโปรแกรมโดยใช้สื่อนะคะ การเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งนะคะ เป็นการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายเลยนะคะ และบัตรคำสั่งคืออะไร บัตรคำสั่งคือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นะคะ ที่เรากำหนดขึ้นมาเพื่อจะใช้แทนคำสั่งต่างๆนะคะ โดยบัตรคำสั่งพื้นฐานมีทั้งหมด 4 บัตรคำสั่งที่เราจะเรียนรู้นะคะ มีคำบัตรแรกคือบัตรคำสั่งเดินหน้า ถอยหลัง เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เราจะใช้สัญลักษณ์ลูกศรนะคะ แทนนะคะ ลูกศรเป็นสัญลักษณ์ในการ มองเห็นเส้นทางหรือทิศทางที่เราจะไปนะคะ บางโจทย์บางข้ออาจจะมีบัตรคำสั่งเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วแต่สถานการณ์ที่เราจะเจอนะคะ ต่อไปการเขียนโปรแกรมโดยใช้สื่อคือการฝึกเขียนโปรแกรมผ่านคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต โดยเราจะเขียนผ่านทางเว็บไซต์ของ code.org ซึ่งเราจะเด็กๆจะสามารถได้เรียนการเขียนโปรแกรมลักษณะนี้ในชั้นที่สูงขึ้นในระดับต่อไปนะคะ มาดู วิธีการเขียนโปรแกรม คุณครูจะสอนโดยผ่าน ข้อนี้นะคะ สอนการเขียนผ่านข้อนี้นะคะ โดยข้อนี้คุณครูมีแผนผังหรือแผนที่ของเกาะมหาสมบัติมาให้นะคะ ซึ่งมีบัตรคำสั่งด้วยกันทั้งหมด 4 บัตรคำสั่ง เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย นะคะ บัตรในโจทย์ในข้อนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนโปรแกรมให้โจรสลัด นะคะ เดินทางไปหาสมบัติบนเกาะให้ได้นะคะ ซึ่งถ้าเด็กๆสังเกตเห็น นะคะ สังเกตเห็นในแผนที่ของเราจะถูกนะคะ จะถูกตีตารางเป็นช่องๆเอาไว้ เพื่อ ใช้สำหรับการเดินทางของโจรสลัดนะคะ จุดเริ่มต้นของโจรสลัดอยู่ตรงนี้ในวงกลมสีแดง ต้องพาเรือโจรสลัด ไปยังจุดสิ้นสุดคือตรงหีบสมบัติในวงกลมสีเขียวนี้ให้ได้นะคะ โดยใช้บัตรคำสั่งทั้งหมด 4 บัตรคำสั่งนะคะ ที่เราจะใช้เขียนในครั้งในสไลด์ต่อไปนะคะ มาดูคุณครูขออนุญาต ใช้รูปแบบอย่างนี้นะคะเด็กๆจะได้เห็นชัดด้วยนะ การเขียนโปรแกรมนะคะ เราจะวางบัตรคำสั่งลงในตารางโปรแกรม ตารางการเขียนโปรแกรมทางขวามือที่เป็นช่องๆนะคะ จะมีตัวเลขลำดับขั้นตอนกำกับ ลำดับอยู่ว่าขั้นตอนที่ 1 ก็คือช่องที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 คือช่องที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 คือช่องที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราพอเราเขียนเสร็จแล้วแล้วเรามาสรุปกันตอนท้ายว่าทั้งหมดแล้วตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงไปจังจุดสิ้นสุด เราจะเขียนโปรแกรมทั้งหมดกี่ขั้นตอนเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะ คุณครูขอใช้ นะรูปสี่เหลี่ยมสีเหลืองอันนี้แทนเรือโจรสลัดเด็กๆจะได้เห็นภาพด้วยนะคะ มาดู ขั้นตอนแรกก่อนจะทำนะคะ ให้เด็กๆสำรวจแผนที่ก่อนนะคะ เราต้องวางแผนล่วงหน้านะคะ เป็นลำดับขั้นตอนนะคะลูก ทำยังไงให้เรือตรงนี้ นะคะโจรสลัดไปยัง หีบสมบัติให้ได้นะคะ โดยแต่ละช่องเราจะเดินไปทีละช่องทีละช่องทีละช่องทีละครั้งตามบัตรคำสั่งที่เราเขียนไว้นะคะ ในแต่ละช่องจะมีอุปสรรคต่างๆขวางอยู่ เช่น ข้างบนนี้ในช่องข้างบนนี้จะมีงูยักษ์อยู่ หรือช่องด้านขวามือจะมีปลาวาฬยักษ์ มีสิงโตยักษ์ มีเสือ มีฉลาม มีพวกนี้เป็นอุปสรรคในการเดินทาง หากเด็กๆเดินไปยังช่องที่มีอุปสรรค เด็กๆก็จะ ล้มเหลวในการเดินทาง ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ ต้องเริ่มใหม่นะคะ วิธีการเขียนโปรแกรม เราจะใช้บัตรคำสั่งในการใส่ในช่องนะในช่องตาราง พอใส่ในช่องปุ๊บ เรือถึงจะเดินตามบัตรคำสั่งที่เราใส่ไปนะคะ เราจะใส่ทีละ1คำสั่ง1ขั้นตอนทำทีละขั้นตอนไปนะคะ โดยบัตรคำสั่งมีเดินหน้านะเดินหน้า ถอยหลังเดินลงนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เราก็มาดูบริบทตามแผนที่ที่เราอยู่ณตอนนั้นนะคะถึงว่าจะใช้อะไรต่อเวลาคิด นะคะเวลาวางแผน เราไม่ควรวางแผนแค่สั้นๆเราควรมองไกลในระยะยาวเช่นหากคุณครูอยู่ตรงนี้เริ่มต้น คุณครูต้องดูแล้วว่าคุณครูสามารถเดินเรือไปทางไหนได้บ้าง ไปเดินหน้าได้ไหมไม่ได้แน่นอนเพราะเจองูยักษ์ไปทางซ้ายได้ไหม เอ๊ะทางซ้ายได้นะมีทางให้เดินไหลเลยทางขวาได้ไหมเอ๊ะทางขวาก็เดินได้แต่ทางขวาถ้าเราเดินไปทางขวาปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปจากการเดินขวาแล้ว เราต้องเดินไปทางไหนคะเราต้องเดินหน้าเอ๊ะแต่เดินหน้ามันมีอุปสรรคนี่ลูกมันเจอปลาวาฬเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทางขวาเลย มันก็ ข้างหน้าอนาคตข้างหน้าอาจจะเจอทางตันถูกไหมคะมันก็ไม่ได้เราต้องวางแผนมองไปการไกลข้างหน้าเพราะฉะนั้นทางที่ปลอดภัยที่สุดที่สามารถเดินไปต่อได้ไกลเดินต่อได้เรื่อยๆก็คือทาง ซ้ายมือนะคะ คุณครูจะเริ่มทำนะวิธีการแรกคือคุณครูจะเขียนบัตรคำสั่งนะคะเลี้ยวซ้ายไปในขั้นตอนที่1ช่องแรกเรือของโจรสลัดก็จะเดินซ้ายมา1ช่อง จากนั้นไปทางไหนต่อดีคะลูก เดินขึ้นได้ไหมเดินหน้าได้ไหมเดินได้ แต่ถ้าเดินหน้าไปแล้วอนาคต การเดินทางต่อไปข้างหน้ามันก็เจออุปสรรคล้อมรอบเลยเพราะฉะนั้นเดินหน้าก็ยังไม่ควรจะไปไปทางไหนต่อเดินขวากลับไปไหมก็มันเหมือนการเดินย้อนกลับเราก็ไม่ควรไปทางโจรสลัดก็จะไม่ถึงฝั่งถูกไหมคะ ต่อไปเราควรไปทางซ้ายเดินซ้ายอีกหนึ่งครั้ง เดินซ้ายไปยังช่องต่อไปไปไหนต่ออีกดีคะลูก ไปทางซ้าย ถูกไหมคะเรือก็เดินมาทางช่องนี้ ในที่นี้หากใครบอกครูขาครูขาครูครับ ผมยังไม่อยากฟังที่ครูเฉลยต่อไปยังไม่อยากทำพร้อมครูผมขอหยุดวิดีโอทำเองได้ไหมทำได้นะคะน้องก็หยุดวิดีโอชั่วคราวก่อนแล้วน้องก็ไป วางเขียนตารางโปรแกรมนะคะทำขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูซิว่าตอนสุดท้ายแล้วตอนจบแล้วพอตอนโจรสลัดเจอหีบสมบัติแล้วขั้นตอนการเขียนโปรแกรมจะเหมือนคุณครูไหมนะคะซึ่งคุณครู ไม่ได้หมายความว่าวิธีการเขียนคุณครูเป็นวิธีการเดียวที่ถูกต้องเด็กๆอาจเจอหนทางหรือวิธีการอื่นที่สามารถ นำไปสู่จุดมุ่งหมายได้มากกว่าทางที่คุณครูนำเสนอก็ได้นะคะ คุณครูจะต่อแล้วนะคะ ทางนี้ปุ๊บไปทางไหนต่อดีคะลูก เรือโจรสลัดควรแล่นไปทางไหนต่อ เดินหน้านะคะขั้นที่4เดินหน้า เราก็จะวางบัตรคำสั่งก่อนแล้วค่อยเลื่อน เลื่อนอะไรคะเลื่อนตัวเรือนะคะ จากนั้นไปไหนต่อ ไปทางขวาได้ไหมคะลูกไปทางขวาได้ไหม ไม่ได้นะไปทางขวาไม่ได้นะคะถ้าไปทางขวาปุ๊บเจออะไรลูกเจอสิงโตเพราะฉะนั้นเราควรเดินหน้าอีกหนึ่งครั้งเดินหน้าอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นไปไหนต่อเอ่ย เดินหน้าอีกได้ไหมคะไม่ได้เจอฉลาม เอ๊ะเดินซ้ายได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเป็นขอบติดขอบแล้ว เรือไม่สามารถเดินไปต่อได้ใช่ไหมคะ เราต้องไปทาง ขวามือนะคะทางขวามือ เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาไปขอโทษค่ะ เลี้ยวขวาไป จากนั้นไปทางไหนต่อดี เดินลงได้ไหมไปทางลงได้ไหมเดินถอยหลังได้ไหมคะไม่ได้เจอสิงโตไปทางขวาได้ไหมคะ ไม่ได้เจอเสือเพราะฉะนั้นเหลือช่องทางเดียวคือทาง เดินหน้า เดินหน้าขึ้นไป เด็กๆคนบอกครูขาแล้วทำไมเราไม่เดินทะแยงล่ะคะครูเดินทะแยงไม่ได้ค่ะลูกเพราะว่าบัตรคำสั่งมีแค่4บัตรคำสั่ง เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาเท่านั้นเราไม่มี เฉียงซ้ายหรือเฉียงขวาไม่มีนะคะ พอทางนี้เสร็จไปทางไหนต่อ ทางขวาถูกต้องค่ะ ถึงหรือยังลูก บางคนบอกถึงแล้วยังไม่ถึงนะคะลูกถ้าเราอยู่แค่นี้หมายความว่าเรายังลอยอยู่กลางทะเลเลยเรายังไม่ขึ้นฝั่งเลยนะคะเราต้องเดินไปให้ถึงจุดหมายไปทางไหนต่อก็ไปทางขวาต่อให้ขึ้นเทียบฝั่งไปเลยไปอยู่ที่ หีบสมบัติเลยนะคะทีนี้ โจรสลัดมาถึงหีบสมบัติแล้ว ขึ้นเกาะได้แล้ว เรามาดูซิว่าโจรสลัด เดินทางทั้งหมดกี่ขั้นตอนมานับพร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 เดินทั้งหมด 9 ขั้นตอนถึงจะพบกับ จุดมุ่งหมายนะคะอ้าวทีนี้ มาดูใน สไลด์ต่อไปนะคะ คุณครูว่าเด็กๆคงจะ เข้าใจนะคะพอเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งแล้วนะคะทีนี้คุณครูมีแบบฝึกหัด ท้ายบทมาให้ลองทำซึ่งในข้อนี้เราจะทำไปพร้อมกันก่อนนะคะ โจทย์บอกว่าให้เด็กช่วยอิ่มเก็บไข่เป็ดนะคะในฟาร์มซึ่งฟาร์มก็อยู่ตรงนี้นะลูกนะนี่ฟาร์มอยู่ตรงนี้คุณครูขออนุญาตเลื่อน ฟาร์มอยู่ตรงนี้นะคะ ฟาร์มตรงนี้นะ ฟาร์มถูกแบ่งช่องไว้ทั้งหมด9ช่อง8ช่องไม่รวมจุดเริ่มต้น8ช่องไม่รวมจุดเริ่มต้นนะมีช่อง A ช่อง B ช่อง C ช่อง D ช่อง E ช่อง F ช่อง G และช่อง H นะคะ ในแต่ละช่องเป็ดจะไข่เอาไว้จำนวนไม่เท่ากันนะคะ เราจะต้องช่วยอิ่มเก็บไข่เป็ดตามที่ลูกค้าต้องการข้อนี้ลูกค้าต้องการซื้อไข่เป็ด7ฟอง นะคะ7ฟอง โดยมีบัตรคำสั่งให้เราอยู่ 5 บัตรคำสั่งที่เราสามารถใช้ในการเขียนโปรแกรมได้ ก็คือเดินลง เดินขวา เดินหน้า เดินซ้าย และคำสั่งสุดท้ายที่เพิ่มขึ้นมาคือเก็บไข่เป็ด หมายความว่าถ้าเราสั่งให้อิ่มเดินไปในช่องต่างๆแล้ว ต้องสั่งให้อิ่มเก็บไข่เป็ดด้วย เพราะถ้าไม่สั่งอิ่มก็แค่เดินเข้าไปในช่องนั้น ไข่เป็ดจะไม่ถูกเก็บลงในตะกร้านะคะ โดยมีคำสั่งคุณครูมีคำสั่งให้เริ่มต้นให้4คำสั่งแรกนะคะ คือคำสั่งเดินหน้า คำสั่งที่1เดินหน้า จากจุดเริ่มต้น อิ่มจะต้องเดินหน้า คำสั่งที่2สั่งอิ่มเก็บไข่เป็ด อิ่มก็จะเก็บไข่เป็ดในช่องที่อิ่มเดินเข้าไป นะคะ ในช่องที่อิ่มเดินหน้าเข้าไปคือช่อง C ใช่ไหมคะ ในช่อง C มีไข่อยู่2ฟอง คำสั่งที่2สั่งอิ่มเก็บไข่เป็ด เพราะฉะนั้นอิ่มก็จะเก็บไข่เป็ดในช่องที่ช่อง C นี้คือไข่2ฟองลงในตะกร้า แสดงว่าในตะกร้าอิ่มตอนนี้มีไข่อยู่2ฟองแล้ว ถูกไหมคะ จากนั้นคำสั่งที่3คือเดินซ้าย อิ่มก็จะเดินซ้ายมาช่อง B ในช่อง B มีไข่อยู่1ฟอง พอขั้นตอน3เราเดินซ้ายเข้ามาแล้ว ขั้นตอนที่4คือขั้นตอนการเก็บไข่เป็ด แล้วก็จะสั่งอิ่มเก็บไข่เป็ดในช่อง B เพิ่มอีก1ฟอง รวมของเดิมจาก2เก็บเพิ่มอีก1รวมเป็น3ฟองนะคะ อย่างนี้เป็นต้น อ้าวทีนี้ คุณครูทำให้เป็นตัวอย่างแล้ว คุณครูมีโจทย์มาถามนะคะ มีโจทย์มาถาม อยู่4ข้อ เมื่อข้อแรกเมื่ออิ่มทำตามคำสั่ง4คำสั่งแรกแล้ว เสร็จหมดแล้ว อิ่มจะหยุดในช่องใด A B C D E F G พวกนี้นะคะ อิ่มจะหยุดณอยู่ช่องใดเมื่อทำคำสั่งครบ4คำสั่งที่คุณครูให้ไป ข้อ2อิ่มเก็บไข่ได้กี่ฟอง หลังจากทำตามคำสั่ง4คำสั่งแรกแล้ว เก็บได้กี่ฟอง นะคะ และข้อ3อิ่มต้องเก็บไข่เพิ่มอีกกี่ฟอง ถึงจะครบตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ลูกค้าต้องการ7ฟอง ดูซิว่าอิ่มเก็บไปแล้วกี่ฟอง ต้องเพิ่มอีกกี่ฟองนะคะ และขั้นตอนที่4เราจะมาเขียนโปรแกรมต่อ จากที่คุณครูให้ไป4คำสั่ง เพื่อให้โปรแกรมนั้นเก็บไข่ครบ7ฟองตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ทีนี้เด็กๆสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวเพื่อไปคิดหาคำตอบได้นะคะ ส่วนคำตอบที่4ใครจะคิดไปเลยก็ได้ หรือใครบอกว่าหนูยังไม่แน่ใจหนูรอทำตามพร้อมคุณครูได้ไหมคะ ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ ใครสามารถหยุดวิดีโอได้เลยนะ ส่วน ใครคิดออกแล้วมาดูเฉลยกันนะคะ ข้อนี้ คุณครูจะเฉลยเป็นทีละข้อนะคะ ข้อแรก อิมทำตามคำสั่ง4คำสั่งแรกแล้ว อิมจะหยุดในช่องใด ช่องไหนลูก ช่อง B ถูกต้องนะคะ เมื่อกี้อิ่มหยุดอยู่ที่ช่องสุดท้าย อยู่ที่ช่อง B อิ่มเก็บไข่ได้กี่ฟอง 3 ฟองถูกต้องนะคะ ใครตอบถูกกันบ้างเอ่ยนะคะ 3 ฟอง มาจากไหน มาจากช่อง C 2 ฟอง และช่อง B อีก 1 ฟองรวมเป็น 3 ฟองนะคะ อิ่มต้องเก็บไข่เพิ่มอีกกี่ฟอง ถึงจะครบตามที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าต้องการ 7 ฟอง แต่ตอนนี้อิ่มเก็บไปแล้ว 3 ต้องเพิ่มอีกกี่ฟองคะลูก 4 ฟองถูกต้องนะคะ อ้าวแล้วเขียนโปรแกรมต่อเด็กๆเขียนโปรแกรมได้ยังคะ ใครยังเขียนไม่ได้สามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้นะคะมาดูกันต่อนะคะ นี่เราจะมาเขียนโปรแกรมพร้อมกันนะคะ บัตรคำสั่งนะ บัตรคำสั่งครูขออนุญาตเอาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน บัตรคำสั่งที่เขาให้มามีอยู่5บัตรคำสั่งใช่ไหมคะ บัตรคำสั่งแรกเดินลง เดินขวา เดินหน้า เดินซ้าย แล้วก็เก็บไข่เป็ดถูกไหมคะ โดยเขาให้4คำสั่งแรกมาก็คือเดินหน้าคุณครูจะใส่4คำสั่งแรกเลยนะ เดินหน้า นะคะ เดินหน้า เก็บไข่เป็ด ใช่ไหมคะ แล้วก็เดินซ้ายนะ แล้วก็เก็บไข่เป็ด จำได้ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราทำตามบัตรคำสั่งเดินหน้าคุณครูขอใช้หัวใจแทนอิ่มนะคะ เดินหน้า เดินไปนี้ เดินเข้าไปในช่อง C สั่งเก็บไข่เป็ดในช่อง C มีไข่เป็ดกี่ฟอง 2 ฟอง ไข่เป็ดถูกเก็บในตะกร้า 2 ฟอง ถูกไหมคะ จากนั้น สั่งคำสั่งที่3เดินซ้ายเดินซ้ายเข้ามาในช่อง B สั่งเก็บไข่เป็ด ไข่เป็ดอีก1ฟองรวมเป็น3ฟองถูกไหมคะ ทีนี้เราจะเดินทางไหนต่อเพื่อให้เก็บไข่เป็ดได้ทั้งหมด7ฟองนะคะ7ฟอง คุณครูจะเดินซ้ายก่อนนะคะ เดินซ้าย สั่งเดินซ้าย จากนั้นอย่าลืมคำสั่งอะไรคะลูกคำสั่งเก็บไข่เป็ดไม่งั้นอิ่มก็จะอยู่เดินผ่านไปอย่างนั้นแหละไม่ไข่ไม่ถูกเก็บในตะกร้า ไข่เก็บเพิ่มอีกกี่ฟองอีก1จาก3บวกอีก1เป็น4ฟองทีนี้ในตะกร้าของอิ่มมีไข่เป็ด4ฟองแล้วถูกไหมคะ ต่อไป สั่งไปไหนต่อดี สั่งให้เดินลงเดินลงก่อนเดินลงนะคะเดินลงมาอยู่ในช่อง D dog ในช่อง D dog มีไข่เป็ด1ฟองเราก็ต้องสั่งเก็บไข่เป็ด สั่งเก็บไข่เป็ดจาก4พวกบวกเพิ่มอีก1เป็น5ทีนี้ลูกค้าต้องการ7ฟองใช่ไหมลูก7ฟองยังไม่ครบทีนี้ไปทางไหนต่อดี ช่องเดินขวาไป E ก็ได้เดินลงเป็น F ก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนคุณครูจะ ลองเดินขวาดูนะคะ สั่งเดินขวาเข้ามาอยู่ในช่อง E และสั่งเก็บไข่ เป็ดนะคะสั่งเก็บไข่เป็ด จาก 5 เพิ่มอีก 2 เป็น 7 ทีนี้แหละได้ 7 ฟองตามที่ลูกค้าต้องการแล้วเพราะฉะนั้นในโปรแกรมนี้ อิมเดินทั้งหมด 10 ขั้นตอนนะคะใช้คำบัตรคำสั่งทั้งหมด 10 ใบเพื่อให้ได้ไข่เป็ดตามที่ลูกค้าต้องการคือ 7 ฟองนะคะ อ้าวต่อไป ในสไลด์ต่อไป อ้าวอันนี้นะคะอันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆเป็นการบ้านนะคะทำลงในสมุดนะคะให้อิมเก็บไข่เป็ด 12 ฟองคุณครูไม่มีใบบัตรคำสั่งเริ่มต้นให้เด็กๆเริ่มต้นจากขั้นตอนที่ 1 เองนะคะ ใน ฟาร์มแบ่งออกเป็น 8 ช่องนะคะไม่รวมจุดเริ่มต้นนะคะ 8 ช่องช่อง A ช่อง B ช่อง C ช่อง D ช่อง E ช่อง F ช่อง G และช่อง H นะคะเด็กๆสามารถเดินโดยใช้บัตรคำสั่ง 5 บัตรคำสั่งก็คือเดินลงเดินขึ้นเดินขวาและเดินซ้ายไม่มีเดินทะแยงนะคะเดินเฉียงไม่มีนะลูกนะ หน้านี้หน้านี้นะคะ เป็นตารางแล้วก็แผนที่แผนผังที่เด็กๆต้องดูนะคะเด็กๆเวลาทำเด็กสามารถหยุดนะค้างไว้ที่หน้านี้ได้เลยนะคะวิธีการทำอย่างไรคุณครูลองเขียนให้ดูนะคะคุณครูลองเขียนลงในกระดาษให้ดูนะคะ เด็กๆก็จะทำลงในสมุดนะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เขียนโจทย์นะเขียนเลยว่าแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะวิชาวิทยาการคำนวณนะบทที่2อะตอมอร่ามยามรุ่งอรุณนะคะ เขียนโจทย์เขียนโปรแกรมให้อีมไปเก็บไข่เป็ดตามจำนวนที่ต้องการจากฟาร์มเลี้ยงเป็ด ที่แบ่งพื้นที่เป็นดังภาพนะคะข้อ 1 ลูกค้าต้องการซื้อไข่เป็ด 12 ฟอง โดยเขียนโปรแกรมอย่างนี้ตอบเด็กๆก็ตีตารางเลยทั้งหมดนะคะ20 ช่องนะคะจากนั้นเด็กๆก็เริ่ม ใช้บัตรคำสั่งโดยวิธีการเขียนบัตรคำสั่งนะคะให้เด็กๆตีช่องนะตีช่องตีสี่เหลี่ยมแล้วก็เขียนลูกศร ตามทิศทางที่เด็กๆจะไปสมมติเด็กๆอยากจะเดินหน้าก็เขียนลูกศรชี้ขึ้นแล้วก็เขียนคำว่าเดินหน้าลงใน ช่องนะคะลงในช่องสี่เหลี่ยมลงในช่องลำดับคำสั่งทีละอย่างทีละคำสั่งนะคะ พอเด็กๆเขียนโปรแกรมครบเสร็จแล้วนะคะให้มาดูเขียนสรุปด้วยตอบครั้งที่2เขียนว่าทั้งหมดเขียนโปรแกรมทั้งหมดกี่ขั้นตอนเด็กๆดูจากตัวเลขขั้นตอน ตัวเลขช่องในบัตรภาพสุดท้ายที่เราใช้ก็ได้นะคะ ย้อนกลับไป นะคะ เวลาทำเด็กๆสามารถ ค้างหน้านี้เอาไว้ได้นะคะ เพื่อเอาไว้ดูว่าเด็กๆควรอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ หากไม่เข้าใจ นะคะ สามารถสอบถามคุณครูได้ใน ช่องทางติดต่อคือเพจ Facebook นะคะ หรือว่าช่องทางของช่องคอมเมนต์ใน YouTube ในช่องคุณครูได้นะคะ แต่ถ้าจะให้รวดเร็วก็สามารถ สอบถามคุณครูในไลน์ประจำห้องได้เหมือนกันนะคะ ในวันนี้ที่เด็กๆได้เรียนไปเป็นวิธีการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บัตรคำสั่งนะคะ ยังไงก็ลองไปทำงานดูคุณครูว่า สนุกนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิด หากแต่ยังไงเราต้องวางแผนให้เป็นลำดับขั้นตอนนะคะ แล้วก็ส่งงานคุณครูด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ เรา พบกันเพียงแค่นี้เจอกันในคลิปต่อไปคลิปหน้านะคะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย